สวัสดีครับพี่ๆนะครับวันนี้นะครับมาพบกับผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกแล้วก็จะมาเล่าเรื่องถึงพระท่ากระดานกรุวัดต้นลำไยอำเภอ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ก็จะนำมาแบ่งปันเช่นเดิมนะครับแต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องเกริ่นก่อนเป็นการว่าถือว่าเป็นการไหว้ครูนะ <laughs> ครับก็จะเป็นการเล่าประวัติอีกครั้งหนึ่งนะครับเล่าประวัติอีกครั้งหนึ่งว่าที่มาและที่ไปเป็นอย่างไรนะครับบางคนอาจจะเคยได้ฟังแล้วพี่ๆหลายท่านดูคลิปผมหลายครั้งแล้วก็ถือว่าเป็นวัคซีนช่วยกันคือหมายถึงว่า รับรู้เรื่องราวประวัติเนี่ยมันก็จะเป็นการเผยแพร่บารมีนะครับเผยแพร่บารมีของพระเครื่องจังหวัดกาญจนบุรีด้วยของวัดต้นลำไยนะครับที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้นะครับอันนี้เป็นส่วนน้อยนะครับที่ผมจะนำมา เปิดเช่าบูชาวันนี้ถ้าช้านะครับหมดนะครับเพราะว่าทุกคลิปที่ผมนำมาและเปิดเช่าหมดทุกองค์นะครับอันนี้ก็จะนำมาอีกชุดหนึ่งนะครับนำมาให้ชมกันนะครับหากชอบก็ทักกันเข้ามาหรือถ้าไม่ชอบก็ฟังเป็นวิทยาทานนะครับเป็นความรู้ได้นะครับว่าเป็นพระเครื่องที่น่าสะสมจริงๆผมอยากจะแนะนำว่าอยากให้สะสมกันจริงๆเนื่องจากเนื้อหามวลสารนะครับ อันนี้เป็นบล็อกแรกนิยมหลังทุบนะครับเนื้อหามวลสารเนี่ยในการก่อสร้างนะครับเราก็เชื่อกันมา หลายสิบปีว่าเนื้อหาเนี่ยเป็นเนื้อตะกั่วเดียวกันที่พระฤาษีตาไฟท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้แล้วที่ถ้ำลั่นทมนะครับที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ได้สร้างพระท่ากระดานมานะครับเป็นพระกูเก่าเนาะแต่เนี่ยเป็นพระใหม่นะครับเนื้อหาที่วัดต้นลำไยนำมาสร้างเนี่ยก็คือเป็นตะกั่วเก่าถ้ำลั่นทมนะครับอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีเป็นตะกั่วเก่า700 ปีที่เชื่อว่าพระฤาษีตาไฟท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้แล้วครั้งหนึ่งนะครับ การนำมวลสารนี้มาเนี่ยต้องเริ่มเท้าความไปเมื่อผมขออ้างอิงเอาเอกสารจากทางวัดเนาะเมื่อปี 50 ในการเปิดกุนะครับพระครูการจนกิติสารนะครับอดีตเจ้าวาดวัดต้นลำไยเนี่ยได้รวบรวมชนวนมวลสารตั้งแต่ราวปี 2511 และก็มีการสร้างพระราวปี 2500 ถ้าจะไม่ทำผิดต้องขออภัยก็ 33 และมีการสร้างมาเรื่อยๆและมีการปลุกเสกใหญ่นะครับเมื่อปี 2536 เกจิคณาจารย์นะครับ แต่ก่อนเดี๋ยวก่อนก็คือการก่อสร้างการสร้างเนี่ยระบุไว้ชัดเจนว่า 84,000 องค์นะครับแต่ถามว่าบล็อกแรกทำไมได้รับความนิยมมากมายขนาดนี้และราคาพุ่งสูงขนาดนี้ก็เพราะว่าบล็อกแรกนั้นตะกั่วไม่ได้หล่อหลอมใช้ตะกั่วเดิมจากถ้ำลั่นทมเลยมาปั๊มเป็นพระเลยได้มาลักษณะนี้เลยติดคราบกุมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะส่องใกล้ๆให้ดูหน่อยสักครู่แล้วขอกล่าวประวัติก่อนนะครับ แล้วก็มีการที่จะ มีแค่หลักพันองค์เขาว่าอย่างนั้นนะครับตามประวัติเนี่ยมีแค่หลักพันองค์ที่เป็นบล็อกแรกที่ใช้ตะกั่วเก่าโดยที่ไม่ได้หลอมนะครับเป็นบล็อกแรกก็ถือว่า น่าสะสมมากเลยปั๊มมาแล้วติดคราบกุคราบสนิมแดงมานะครับก็เลยเป็นที่มาของนี่ครับสนิมแดงนะครับติดคราบกรุมาเป็นคราบกรุที่ เป็นกุเดิมติดมาจากถ้ำเลยนะครับปั๊มลงมาปั๊มจากตะกั่วนมนะครับ ในยุคนั้นสมัยนั้นปลุกเสกเกจิคณาจารย์ที่เลื่องชื่อลือนามแห่งยุคนะครับอาทิเช่นหลวงพ่อคูณวัดไผ่ล้อมหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการามหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่าหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมหลวงปู่หวดวัดดอนโพทองและเกจิคณาจารย์ แถบจังหวัดกาญจนบุรีอีกมากมายนะครับปลุกเสก9วัน9คืนนั่นคือปลุกเสกครั้งแรกปี 2536 และบรรจุกรุไว้ที่เจดีย์หน้าพระอุโบสถมหาอุดนะครับ และก็แผ่นทองได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับนี่แผ่นทองนะครับพี่ๆ แผ่นทองได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนะครับวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ เป็นพระสังฆราชพระองค์ที่19นะครับแต่ก่อนท่านมีสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแต่หลังจากที่ท่านสิ้นพระชนม์ไปก็มีการสถาปนาพระยศท่านใหม่นะครับ ถือว่าเข้มขลังมากเลยทีเดียวนะครับเข้มขลังมากเลยทีเดียวอันนี้เป็นเกริ่นคร่าวๆนะครับเกริ่นคร่าวๆว่าประวัติการสร้างเนี่ยน่าสะสมประวัติยังน่าสะสมขนาดนี้ เกจิคณาจารย์ที่มาปลุกเสกเลื่องชื่อลือนามแห่งยุคขนาดนี้และมวลสารเป็นมวลสารเก่า700ปีนะครับ สำหรับวันที่มีการเปิดกรุนะครับในปีเขาจะเปิดกรุเนี่ยในราวเดือนพฤษภาคม 2550 นะครับ วันนั้นมีพระเกจิคณาจารย์มาร่วมอนุโมทนาสวดชัยมงคลคาถา 1,080 รูปนะครับร่วม อนุโมทนาในการเปิดกรุครั้งนั้นและมีเซียนพระชื่อดังผมขออนุญาตเอ่ยนามนะครับก็คือคุณต้อยเมืองนนท์และคุณลักษณ์ศรีเกตมาร่วมเป็นสักขีพยานและมีนายพลทหารอีก5ท่านนะครับมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยเลยได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งว่ารุ่นนายพล อันนี้เป็นประวัติคร่าวๆนะครับพี่ๆนะครับเป็นประวัติคร่าวๆที่ผม นำมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากเปลี่ยนหน้าพระใหม่ คือเปลี่ยนหน้าพระใหม่คือเป็นพระชุดใหม่เข้ามานะครับ <laughs> ชุดเก่าปล่อยไปหมดแล้วนะครับพี่ๆผมพูดพี่ๆให้ความสนใจมากเลยนะครับถ้าช้าหมดนะครับผมจะบอก <laughs> ของผมเนี่ยแท้รับประกันเก๊คืนเงินทุกกรณีนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติที่ผมเล่ามาเนาะอันนั้นเป็นประวัติที่หลายท่านน่าจะทราบกันดีแล้วโอเคแล้วก็จะมาพูดถึงพระบ้างนะครับวันนี้ผมนำ บล็อกแรกนิยมทั้งหมดนะครับเป็นหลังทุบมาให้ดูกันนะครับถ้าชอบนะครับถ้าชอบก็ทักกันเข้ามา ช่องทางการติดต่อก็ที่คอมเมนต์แรกนะครับผมก็จะ ฝากไว้นะครับก็ทั้งเบอร์โทรทั้ง Facebook ทั้งอะไรทั้งไลน์ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ดูกันมาได้นะครับอันนี้ให้ดูห่างๆเลยไม่ต้องใช้กล้องก็ได้เนาะเพราะว่าผมเชื่อว่านะครับพี่ๆอาจจะดูใกล้ๆก็ได้ บล็อกแรกนะครับอย่างผมเคยทำคลิปไว้แล้วหลายคลิปย้อนกลับไปดูก็ได้วิธีดูนะครับดูบล็อกดูพิมพ์ดูเนื้อดูแผ่นทองหรือดูเดือยนะครับเดือยของปลอมยังทำไม่ได้และที่สำคัญเนื้อของปลอมยังทำไม่ได้นะครับเนื่องจากเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อตะกั่วเก่า700กว่าปีนะครับแนะนำมาปั๊มใหม่ ความเก่ามันเลยไม่ได้นะครับปลอมยังไงก็ไม่ได้นะครับจะ ย้อนเวลากลับไปปลอมมันก็ทำไม่ได้นะครับนี่ก็ให้ดูเป็นหลังทุบนิยมนะครับ เก่ากล่องก็อาจจะชำรุดไปตามสภาพเนาะตามกาลเวลาเนาะเพราะว่าเจ้าของเก็บแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะผมก็ไปตามเช่ามานะครับอันนี้เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ สวยทุกองค์นะครับของผมเนี่ยสวยทุกองค์ นะครับ นี่นะครับ แผ่นทองยังเดิมๆเลยนะครับนี่นะครับ ให้ดูนะครับ องค์นี้ก็อีกองค์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็บล็อกแรกหลังทุบนิยมเหมือนกันสนิมแดงอันนี้แดงเถือกเลยนะครับข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กหลังทุบนิยมเหมือนกันนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนิยมหลังทุบครับพี่ๆ ได้ฟังประวัติกันไปแล้วนี่โอ้ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับถ้าคนหลงไหลในคราบพระกรุเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับแนะนำจริงๆนะครับ ผมแนะนำให้สะสมกันนะครับ นี่ครับดู พี่ๆดูครับ ดูคราบกรุนะครับนี่คือคราบกรุที่ติดมาในตะกั่วนมหรือตะกั่วที่อยู่ในถ้ำลั่นทมนะครับ แล้วเขาปั๊มออกมาเป็นพาร์ทมันก็ติดคราบมาด้วยนะครับดูครับองค์นี้ครับสวยไหมครับ องค์นี้สวยจริงๆนะครับองค์นี้ดูคราบด้านหลังนะครับเราก็จะเห็นหลังตะปุ่มตะป่ำอยู่สักน้อยนะครับเล็กน้อยเพราะว่า ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคราบกรุมันหนาเกินนะครับก็เลยอาจจะทำให้ ตรงตะปุ่มตะป่ำเนี่ยมัน ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ แต่ความสวยยังไงก็สวยครับพระองค์นี้นะครับพี่ๆดูนะครับ นี่นะครับ นะครับส่วนอันนี้เป็นชุดกล่องเหมือนกันนะครับนี่ครับเป็นชุดกล่องเหมือนกันหายากนะครับสวยๆอย่างนี้มีครบพิมพ์แบบนี้เป็นพิมพ์บล็อกแรกหลังทุบนิยมทั้งหมดนะครับผมจะไม่แกะเนาะไม่ต้องแกะก็นะครับแต่อยากให้รู้ไว้ว่าเป็นบล็อกแรกนิยมหลังทุบทั้งหมดนะครับนะครับผมจะไม่ขออนุญาตแกะเนาะ เดิมๆเลยนะครับนะครับ นี่นะครับก็นำมาให้ชมกันดูนะครับดูพี่ๆองค์นี้ก็จะชำรุดนิดหน่อยนะครับกล่องแต่ว่าพระนี่สมบูรณ์นะครับ พระนี่สมบูรณ์นะครับนี่ กล่องก็จะชำรุดตามกาลเวลาเนาะเจ้าของเก็บคนละคนกัน นะครับแต่ตรงนี้จะมีปัญหานิดหน่อยก็คือว่านะครับผมเชื่อว่า พิมพ์นี้เนี่ยมีการ เจ้าของเก่าเขาถูกตาต้องใจนะเขาก็เลยเอาไปใช้นะครับแล้วก็เอาผ้ามาเปลี่ยนใหม่ก็คือเป็นอันนี้จะเป็นบล็อก2นะบล็อกหลังวงเดือนนะครับนี่จะเป็นบล็อก2บล็อกหลังวงเดือนนะครับแต่ว่าพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆดูพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยกริบเลยนะครับสวยคมแบบนะครับผมไม่รู้จะพรรณนายังไงนะครับนี่นะครับพี่ๆหลังทุบนิยมดูสนิมแดงครับนะครับ อันนี้เป็นอีกองค์หนึ่งเป็นพิมพ์เล็กหลังทุบนิยมนะครับ นี่ครับ ดูคราบกรุครับพี่ๆดูคราบกรุส่องยังไงก็ไม่เบื่อนะครับส่องยังไงก็ไม่เบื่อนะครับถ้าคุณชอบพระกรุนะครับนี่คือวัสดุเก่ากรุแท้ๆเลยนะครับ700กว่าปีนะครับที่นำมาทำเป็นพระนะครับ แต่ตรงนี้เป็นบล็อก2เนาะแต่ว่าก็เสกปลุกเสกพร้อมกันนะครับนี่ปลุกเสกพร้อมกัน ไม่ใช่หลังทุบนะครับไม่มีเดือยนะครับ เป็นบล็อก2นะครับ แต่ก็ถือว่าครบพิมพ์นะครับเสกพร้อมกันนะครับครบพิมพ์นะครับนะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมก็นำมาให้ชมกันเพียงเท่านี้นะครับเป็นรายละเอียดคร่าวๆแล้วก็แต่ถือว่าประวัติก็น่าจะครบถ้วนนะครับถ้าสงสัยตรงไหนสามารถทักมาถามผมได้ใน Facebook แล้วก็ใน LINE นะครับผมจะฝากเบอร์ฝากช่องทางติดต่อไว้ถ้าชอบนะครับถ้าชอบมีช่องผมช่องเดียวนี่แหละที่จะบอกราคานะครับ <laughs> ถ้าพี่ๆชอบนะครับถ้าพี่ๆชอบนะครับชุดนี้นะครับ 2,000 บาทชุดนี้ 1,500 บาทนะครับส่วนพิมพ์ใหญ่950 บาทราคาเดิมนะครับถ้าชอบก็ทักกันเข้ามานะครับ พระผมรับประกันแท้เก๊คืนเงินทุกกรณีนะครับอันนี้ผมนำมาให้ชมเนาะคอเดียวกันเราคอเดียวกันเราคอพระสายพระท่ากระดานนะครับพี่ๆนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับหากใครชอบก็กดไลค์กดแชร์หรือทักกันเข้ามาหรือถ้าไม่ชอบก็ผมก็ต้องขอกราบขอบคุณที่เข้ามาดูเพราะถือว่าเป็นการเผยแพร่บารมีพระเครื่องด้วยผมก็ดีใจมากที่พี่ๆเข้ามารับชมแล้วก็ให้ความสนับสนุนช่องของผมนะครับสวัสดีนะครับพี่ๆถ้าชอบทักกันเข้ามานะครับผมม่อนคลาสสิคสวัสดีนะครับโอ้ยมือหน่อยๆผมปุ่มนี่แหละสวัสดีครับ